โอ้ย วันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตพลัง ไอ ดี ของ Easyman นะครับหลังจากที่เราก็เล่นมาเป็นระยะเวลาครึ่งปีแล้วนะครับตอนที่เราประกาศนะว่าเราจะกลับมาเล่นเกม One Punch Man นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็จำคำพูดผมได้ว่าเล่นขำๆเล่นขำๆกับโบเต้ เรียบร้อยเลยโกล่าสุดนะฮะพลังเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตครบรอบครึ่งปีหกเดือนนะครับที่ผ่านมานะว่าหกเดือนนะพลังเราอัพไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคเพื่อนๆมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตพลังกันนะครับซึ่งใน scoreboard ล่าสุดครับเราอยู่ที่พลังประมาณแปดสิบล้านนะครับซึ่งเราก็ยังไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะมาปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของ ไอ ดี เรานะครับว่าเออถ้าพอแบบใส่ของครบแล้วนะครับตัวของการ์ด buff นะตัวนั่นตัวนี้ใส่ครบแล้วเนี่ยนะครับพลังมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับมา เดี๋ยวพาไปดูแต่ละตัวก่อนครับตัวนี้จะไฟประกายแสงครับก็จะเป็น top damage นะครับหรือว่าเป็น top ตัวที่พลังเยอะสุดใน ไอ ดี ของผมตอนนี้นะพลังอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้าล้านนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกไปพร้อมๆกันกับในเซิร์ฟเวอร์ห้าเก้าสี่นะครับว่าพลังล่าสุดเราเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูก่อนผมก็ยังไม่ได้ดูนะปึ๊บโอ้โห เก้าสิบแปดล้านนะครับ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ใช่พลังที่แท้จริงนะครับเพราะว่าพลังที่แท้จริงของเราเนี่ย มันต้องเอาคอเกลือชุบออกนะครับเพราะว่าตัวละคร UR เราเนี่ยนะครับไม่มีนะนะมันไม่ใช่ตัวละคร UR นะเราเราต้องรอเด็กดอกมาถึงจะได้ตัวละคร UR ครบหกตัวใช่ไหมแต่เราจะลองใส่เจนอสครับตัว damage รองใน ไอ ดี ครับที่มาว่าเป็นอัพพลังปั๊บโอ้โห หนึ่งร้อยล้านนะครับผมโอ้โห ไอห่า ไอ ดี พลังกูจะตามตัวเวกเตอร์ทันแล้วเนี่ยก่อนที่เลิกนะคือผมเลิกเล่นเวกเตอร์ไปตอนโซนิกร่าง UR เข้ามาครับซึ่ง ไอ ดี เวกเตอร์เนี่ยตอนนั้นพลังอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันก็อัปเดต patch ใหม่แล้วไงนะครับก็บอกว่า patch ใหม่เนี่ยมันมาปุ๊บใช่ไหมพวกแบบอ่าตัวของอ่า rune ปลุกตื่น rune awake rune การ์ดบงการ์ด buff การ์ดกลยุทธ์อะไรมันทำให้พลังเราเนี่ยอัพขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ตามหนึ่งร้อยล้านอย่างรวดเร็วนะครับในระยะเวลาเล่นเกมนี้แค่หกเดือนเท่านั้นนะซึ่งถามว่าพี่ทูนี่คำคำของพี่เหรอวะโอ้ยน้องมันเลยคำว่าคำแล้วอันนี้มาจริงจังจัดแล้ว <laughs> โอเคครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวเราจะปลดล็อกอัพพลังในอันดับกันนะฮะใน scoreboard อัปเดตไปปั๊มโอ้ย Easyman ได้รับพลังอันดับหนึ่งนะฮะก็ อ่ะเอ็ดคริสเนี่ยอันดับสองแปดสิบสามล้านนะครับส่วนเราเนี่ยหนึ่งร้อยล้านนะเกือบหนึ่งร้อยสิบล้านนะครับแต่ก็ยังโดนตัวของคริสเนี่ยตบในศึกดวลทวยเทพอยู่เพราะว่าเราไม่มีคอโบรอสครับแล้วเลือดขาวมันน้อยนะท่านผู้ชมมันก็ทำให้แฟดประกายแสงของผมเนี่ยมันตายเร็วกว่านะแต่ว่าก็ต้องรอใน meta เด็กดอกมาเนี่ยนะครับอีกสองเดือนนะถ้าเด็กดอกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยรับรองว่าไอ้คริสไม่เหลือแน่นอนนะเพราะว่าตัว damage แฟดประกายแสงของเรานี่ของแท้แท้หว่านะครับของเขานี่ยี่สิบเจ็ดล้านนะสำหรับแฟดประกายแสงแล้วก็เซตก็ไม่ครบนะตรงเซตนี่เขาไม่ครบนะเขาเป็นแบบเซตแบบอ่าห้าดาวม่วงแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าเซตนะครับแต่ว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าเส้นเข้าเซตนะฮะก็จะเป็นเซตพลังไฟห้าดาวม่วงเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่การบงการ buff อัพเต็มนะครับแผ่นทั้งทรงแผ่นทักษะตามนี้เลยนะครับก็แทงตัวแตกแน่นอนตอนตัวเด็กดอกร่างสองมาเดี๋ยวค่อยไปเอาคืนตอนนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรออ่าตัวของยุงแดงเข้ามาก่อนน่าจะพอเล่นได้แล้วโอเคมา ตามนี้ นะครับอัปเดตพลังหนึ่งร้อยล้านครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูแต่ละตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยของเป็นไงบ้าง เริ่มจากแฟลชประกายแสงก่อนนะครับพลังยี่สิบเก้าล้านเนี่ยก็จะเป็นห้าดาวม่วงห้าอ่าสี่ชิ้นนะครับตามนี้เลยส่วนการ์ด buff ครับห้าดาวม่วงสี่ชิ้นอ่าสามชิ้นเหมือนกันนะครับแต่ละชิ้นก็จะเป็นโบนัสต่อสู้สามแถวนะครับส่วนชิ้นนี้จะเป็นอัตรา critical สามแถวนะครับพลังโจมตีหนึ่งแถวนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สี่แถวเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สี่แถวเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะสวย damage แรงมากดามาชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นอัตรา damage อัตรา damage ลด damage โบนัสนะครับและด้านล่างก็จะเป็นโจมตี เก้าจุดเก้าสี่ นะครับโจมตีสี่แล้วก็โจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับตามนี้นะแล้วก็หากความเร็วของศัตรูเร็วกว่าเป้าหมายหลักอัตรา damage ได้รับเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนโจมตีนะก็จะแทงไส้แตกนะครับไอดีผมเนี่ยมันจะโหดจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่เด็กดอกร่างสองมันเข้ามาเนี่ยนะครับหรือว่าเด็กดอกร่าง UR มันเข้ามาเนี่ยจะเริ่มโหดตอนนั้นเพราะว่ามันเป็น meta ทีมถึกที่ไม่ได้เน้น speed แล้วนะครับแล้วก็คอผมก็จะเป็นคอเดียวกันกับอ่าตัวของเอ็ดคริสหรือว่าตัวของอื่นในเซิร์ฟเวอร์นะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีคอโบรอนนะโอเคมาตรงนี้ครับตัวที่สองฮะ damage รองใน ไอ ดี ครับพลังยี่สิบเอ็ดล้านครับตัวของเฟย่าเฮลไฟเฟมนะห้าดาวครับใส่เซนอ่าเป็นเซตจักรกล นะครับสี่ดาวม่วงทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับก็จะเป็นนี้เลยสี่ดาวม่วงสี่ชิ้นนะครับส่วนการ buff ก็เป็นอ่าสามดาวนะครับการ buff ไม่ได้เน้นมากเพราะว่าดาวเราก็ไม่พอนะครับเนี่ยพวก passive อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนพลังโจมตีอันนี้ก็เป็นโบนัสต่อสู้สามแถวนะครับแล้วก็พลังโจมตีหนึ่งแถวนะก็ค่อนข้างที่จะสวยของฝั่งปีศาจนะครับส่วนออฟรองเนี่ยก็จะเป็นโจมตีสามแถวนะครับแล้วก็ป้องกันนะอันนี้ขี้เกียจรีหาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เน้นตัวนี้เป็น damage หลักอยู่แล้วอะนะครับเพราะว่า meta ตอนนี้ก็แฟนประกาศแสงตัวเดียวมันแทงแบบโล่ขึ้นอยู่แล้วนะครับโอเคครับตามนี้เลยส่วนแผ่นทักษะครับก็ใส่มาเป็นแบบอ่ะแผ่นกำแพงแข็งนะ นะสองชิ้นนะครับแล้วก็มีอ่าตัวของแผ่นทักษะนรกนะครับตามนี้เลยแผ่นต่อต้านนะฮะตัว damage ใส่แบบนี้นะครับส่วนแผ่นประกายแสงของเราก็อ่ะแผ่นทักษะกำแพงแข็งนะครับหนึ่งชิ้นอ่ะตามนี้ส่วนในส่วนของคิงครับตัวที่สามนะฮะก็จะเป็นตัว support ครับพลังสิบห้าล้านนะฮะก็จะเป็นใส่เซตค่อนข้างที่จะเดือดอยู่นะครับก็จะเป็น เอช พี นะครับสี่อันเลยเป็นเซตจักรกล เอช พี นะครับคือ ไอ ดี เราค่อนข้างจะสวยมากๆเพราะว่ามีของแดงครบเซตเกือบทุกตัวเลยที่เป็นตัวหลักนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละนะครับในช่วงนี้มันของมันจะโหดขนาดไหนเนี่ยโดนแทงแตกอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันไม่มีคอเด็กดอกมามันต้องรอคอเด็กดอกมาก่อนนะครับถึงตัวของคิงหรือว่าตัวของอื่นเนี่ยเราถึงจะได้เปรียบชาวบ้านเขานะครับเพราะว่าพลังเราเยอะมากอ่ามาตรงนี้ครับเลือดอยู่ที่สิบสามล้านนะครับเยอะสุดในเซิร์ฟเวอร์นะฮะใส่เป็นสี่ดาวม่วงสาม สามชิ้นแล้วก็ห้าดาวม่วงหนึ่งชิ้นนะครับการ buff ก็เป็นสี่ดาวม่วง สี่ดาวม่วงนะครับเน้นเป็นเลือดสามแถวเลยนะครับแล้วออฟรองก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เลือดเลือดนะอันนี้ก็จะเป็นแบบโอ้นี่เลือดเลือดนะครับทางออฟรองก็ แปดเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่เลือดสามแถวเลยแต่ว่าขี้เกียจรีหานะเพราะว่าเลือดเยอะไปก็โดนแทงแตกอยู่ดี <laughs> ส่วนชิ้นนี้ก็ยังไม่ได้รีตัวของเอฟเฟกต์หลอมนะครับก็จะเป็นสามดาวนะไม่ได้อัพอะไรนะครับส่วนของคิงแผ่นทักษะนะครับก็อาศัยเป็นคมดาบอ่าเน้นเลือดนะเนี่ยแผ่นแผ่นกำลังสามอันนะครับแล้วก็คมดาบหนึ่งอันนะจ๊ะมาตรงนี้ครับเจนอสครับตัวที่สามไอ้ตัวที่สี่นะพลังพลังแบบน้อยมากนะพลังสิบสี่ล้านแต่ว่าเรามีเซตตัวของเซตพลังไฟไว้นะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้ใช้ นะครับเพราะว่าผมก็รีการ์ดเอ่อการ์ดอัพดาวเนี่ยไปให้ตัวอื่นแล้วนะครับเจนอสก็แทบไม่ได้ใช้เลยก็จะเป็นแบบ damage รองแบบพอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไว้สำหรับเล่นโหมดแบบด่านด่านสองทีมหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันต้องใช้ตัว damage สองตัวอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นตัว damage รองใน ไอ ดี นะครับส่วนการ์ดบงการ์ด buff ก็อ่าเหลือแค่นี้นะครับสามดาวม่วงแล้วที่เหลือก็ไม่ได้ดันแล้วนะครับเจนอสก็ถอดของเปลือยเลยนะพลังสิบสี่ล้านส่วนชิ้นนี้ครับก็เป็นโกเคสึครับพลังสิบสามล้านเก้าแสนนะครับเออนี่อัพได้ด้วยเว้ย อ่าโอ้อันนี้อัพได้นิดนึงแล้วกดครั้งหนึ่งทีนะครับจะได้สิบสี่ล้านอ่ะสิบสี่ล้านนะครับห้าดาวสี่ดาวม่วงส่วนของก็เป็นตรามังกรสี่นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ก็ใส่เป็นหนึ่งดาวหนึ่งหนึ่งดาวหนึ่งดาวนะครับอันนี้ก็ครบเซตไซบอกนะครับก็เป็นเซตเลือดนะครับส่วนการ buff ก็เป็นสามดาวสามดาวนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เน้นมากครับเพราะว่ามันเป็นตัว support นะครับตรงนี้ก็ ของเราไม่ได้ดันมากนะครับส่วนตัวสุดท้ายครับเกลวินนะฮะพลังสิบสามล้านครับแล้วก็มีเซต ความเร็วนะครับทั้งหมดสี่ชิ้นนะแต่ว่าก็ยังเร็วสู้กับคริสและสู้กับคนอื่นๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเราก็ ของไม่ได้ดันเยอะนะไม่ได้เน้นความเร็วมากนะครับอันนี้เราก็อัดเต็มแล้วนะครับแต่มันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ถ้าจะไปเทียบ speed ก็ผมจะเสียเปรียบนะท่านผู้ชมตามนี้ส่วนการ buff ครับก็จะเป็นความเร็ว speed สามแถวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ออฟรองก็เหมือนเดิมไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับส่วนเกวินเนี่ยน่าจะถูก drop ทิ้งตอนที่ เด็กดอกร่างสองมานะครับถ้าเด็กดอกร่างสองมาผมก็จะ drop เกวินทิ้งแหละไม่ได้ใช้แล้วนะครับตามนี้เลยนะจ๊ะโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตนะตัวของพลังรวมของทีมเรานะครับหกเดือนกับพลังหนึ่งร้อยล้านนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะครับเพราะว่า ไอ ดี เก่าเนี่ยผมเล่นมาตั้งแบบสองปีสามปีเออมาสองปีอ่ะมันถึงจะหนึ่งร้อยล้านแต่ตอนนี้ก็มันมีไอโหมดอะไรอัปเดตมาเยอะแยะไปหมดนะครับทำให้พลังเราเนี่ยมันดีดก้าวกระโดดได้นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดต ไอ ดี Easyman กับการเล่นจริงจังหรือว่าเล่นชิวๆของเขาในวันนั้นนะหกเดือนผ่านไปแล้วนะครับตรงนี้ส่วนคนอื่นๆก็ โปรแกรมก็อยู่อันดับหกพลังห้าสิบสองล้านนะครับแล้วก็เรียวเมนนะครับมีคริสนะครับมีอ่าจัสเจคุณจัสเจสี่สิบเก้าล้านนะครับอยู่อันดับแปดนะส่วนโปเต้เป็นไหนเราไม่รู้โปเต้เหมือนจะเล่นเซิร์ฟจีนเป็นหลักอยู่แล้วส่วนเซิร์ฟนี้ก็เหมือนจะเป็นเคลียร์ quest รายวันแล้วก็เก็บนู่นเก็บนี่เฉยๆนะแกก็ไม่ไม่น่าจะเล่นจริงจังแล้วนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์อ่าห้าเก้าสี่นะครับอันนี้แกก็ทิ้งฉันไป อีกแล้ว <laughs> อ๋อนี่อันดับห้าสิบเจ็ดโอ้โหอันดับห้าสิบเจ็ดนะครับยังมีแฟลชประกายแสงอยู่นะเนี่ยนะยังเปิดแฟลชประกายแสงอยู่แต่ไม่ได้ปั้นเลยนะครับอันนี้แกก็นะน่าจะไปติดเซิร์ฟจีนนะช่วงนี้นะครับก็อ่ะก็ตามที่แกเล่นเลยนะกันนะครับก็ตามสบายแกนะฮะตรงนี้ก็ขอให้แกมีความสุขนะจ๊ะส่วนเราก็ลุยกันต่อไปนะครับอันนี้ก็เดินทางมาถึงหนึ่งร้อยล้านแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เยอะๆนะช่วงนี้ที่หายไปหลายๆวันแบบสี่วันห้าวันลงคลิปคลิปหนึ่งเพราะว่าแบบช่วงนี้ติดงานเยอะมากนะครับงานแคมเปญงาน collab ไอชานมแบร์เฮาส์อะไรเงี้ยกับ Love and Space อย่างเงี้ยคือผมเป็นคนทำแคมเปญนั้นไงแล้วมันแบบโอ้โหโคตรยุ่งเลยอะทุกคนเดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำคลิปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแคมเปญก็จบน่าจะใกล้จบช่วงกลางเดือนนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาลงศึกดวลทวยเทพแล้วเพราะว่ามีน้องๆถามมาว่าเฮ้ยพี่ดูแม่งคลิปศึกดวลทวยเทพแบบภาคลอยภาคศึกดวล Roy หรือว่าศึกดวลจีนย่ออะไรเงี้ยพี่ดูไม่ไม่ค่อยได้ภาคเลยอยากดูอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับมาภาคให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลงคอนเทนต์มันๆแน่นๆแบบเบิ่มๆแบบระยำใจเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ